เวลาในการ restore ก็อยู่ประมาณ 1 ปีจนถึง 4 ปีนะครับ แล้วแต่เขาเรียกว่าสภาพรถ เพื่อให้ทาง Classiche ทางเมืองนอกครับอิตาลีฮะเขายอมรับในการ restore ครั้งนี้ ในส่วนของปีลึกๆครับก็แจ้งโดยตรงเลยนะครับว่าอะไหล่บางส่วนหาได้ค่อนข้างยาก แต่เวลาที่เราจะเปิดประทุนเนี่ยเราต้องยกทั้งผ้าเนี่ยครับออกไปเลยนะครับแล้วก็มาพับเก็บอยู่ในนี้ซึ่งเครื่องยนต์หรือว่าพละกำลังในส่วนของการรีดแรงม้าครับจะให้สูงกว่าตัว 360 Stradale ธรรมดา สวัสดีครับ ผมมาบอมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Ferrari Classiche นะครับ อยู่ที่ Central World นะครับ ในเรื่องของรถ Classiche ครับ ก่อนที่มันเป็น Classiche ได้ก็คือต้องมีอายุการใช้งาน หรือการครอบครองที่ค่อนข้างยาวนานนะครับ แล้วก็ต้องมีการนำเข้ามาเก็บในส่วนของเขาเรียก spare part ต่างๆนะครับ การบำรุงรักษา การ maintenance อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการทำ Classiche โดยที่เราต้องส่งเรื่องนะครับ และ detail ต่างๆ เช่นรูปภาพหรือรายการอะไหล่ครับที่ถูกเปลี่ยนไปยัง Ferrari ที่อิตาลีนะครับพอได้การ approve ขึ้นมาเราก็จะมีเป็นการ์ด มีเป็นใบ cer มาให้นะครับ เดี๋ยวคันแรกเลยเดี๋ยวขอเปิดด้วยของเป็น F40 นะครับ เป็นคันที่ค่อนข้างจะพิเศษนิดหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ เป็นรถที่หาค่อนข้างยากมากเลยครับ ในประเทศไทยมีค่อนข้างน้อยคันนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสได้นำเข้ามาโชว์ตัวจริงอยู่ที่งาน Ferrari Classiche นะครับ ในส่วนของตัวนี้ครับ ในส่วนของล้อนะครับ F40 ตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์ในเรื่องของดุมตัวนี้นะครับ จะใช้เป็นกิ๊บล็อก จะค่อนข้างพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆ ถ้าเกิดมาในส่วนของภายในนะครับ ภายในก็ จะเป็นเบาะนะครับเบาะหลังแข็ง ภายในก็จะเป็นในส่วนของคาร์บอนนะครับ จะเป็นใน ส่วนรถของที่เป็น lightweight นะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์จะค่อนข้างอลังการนะตัวนี้จะเป็นเครื่องวางกลางนะครับ ขับหลัง ซึ่งแรงม้าก็จะมาได้ค่อนข้างเต็มที่เลยนะครับ ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ จะเป็นท่อนะครับ ท่อจะออก3ช่องออกจริงๆเลยครับ ท่อ 3 ทางจริงๆ ในส่วนของท่อไอเสียของ F40 นะครับ F40 ตัวนี้มันเป็นถ้าเกิดในส่วนของการ service นะครับ เวลา service ทีเราต้องเปิดในส่วนของฝาท้ายเนี่ยขึ้นตั้ง นะครับ เพื่อ service เครื่องยนต์ได้นะครับ รถตัวนี้ก็คันนี้เป็นการดูแลที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ก็จะมี maintenance ตามรอบอยู่แล้วในส่วนของพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรก พวก maintenance ทั่วไปนะครับคันนี้เดี๋ยวจะขอต้อนรับเข้าสู่อีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เหมือนกัน อายุตัวนี้ปีคันนี้จะอยู่ปี 1973 ในส่วนของ F40 ตัวนี้จะเป็นปี 1991 ตัวนี้จะลึกลงมาหน่อย <laughs> ค่อนข้างหายากมากๆครับ และนี่สภาพสมบูรณ์นะครับ ยางนี่ตรงตามสเปคเลยนะครับ ในส่วนของรายละเอียดตัวยางอันนี้ จะเป็นสเปคเดิมที่ออกมาจากโรงงานนะครับ รุ่นนี้เรียกว่า Ferrari Daytona เอกลักษณ์จะค่อนข้างชัดเจนตัวนี้ หาดูได้ยากครับ ยากมาก ในส่วนของภายในนะครับ ลองเข้าถ้าเกิดถ่ายสามารถถ่ายเข้าไปได้นะครับภายใน เกียร์ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ 5 speed อยู่เป็นเกียร์ manual ในส่วนของ Ferrari ที่เป็น Ferrari ประเทศไทยอะครับ เราก็รับ restore สมมุติว่าลูกค้าท่านใดครับ มีรถที่เป็นคลาสสิกอยู่แล้วครับ อยู่ที่การครอบครองของท่านแล้ว ถ้าสมมุติว่าอยาก restore นะครับ ติดต่อมาที่ Cavallino Motor หรือ Cavallino Service ได้ครับ เพื่อทำการ restore รถตัวนี้ถามว่าคันหนึ่งนะครับในการ restore เนี่ย ถ้าเป็นรุ่นที่ปีลึกๆอะครับ เราจะใช้เวลาในการ restore ก็อยู่ประมาณ 1 ปีจนถึง 4 ปีนะครับ แล้วแต่เขาเรียกว่าสภาพรถนะครับ ในการ restore เนี่ยเราจะมีการ ตั้งแต่ทำสีนะครับ แล้วก็ช่วงล่างทุกอย่างของรายละเอียดของตัวรถนะครับ เราจะทำการปรับเปลี่ยนใหม่หมด ให้อยู่ในเขาเรียกว่าขั้นตอนของการทำ Classiche แล้วก็ เพื่อให้ทาง Classiche ทางเมืองนอกครับอิตาลีฮะเขายอมรับในการ restore ครั้งนี้ ครับเราต้องเก็บรายละเอียดค่อนข้างเยอะครับ จะมีรูปภาพก่อนทำหลังทำรายละเอียดอะไรที่เราต้องเปลี่ยนไป เราต้องส่ง detail พวกนี้ครับไปทั้งหมดเลย ในส่วนของปีลึกๆอะครับก็แจ้งโดยตรงเลยนะครับว่าอะไหล่บางส่วนหาได้ค่อนข้างยาก มันก็เลยซึ่งเป็นระยะเวลาเนี่ยครับ1-4 ปี เพราะว่าบางทีทางเราก็ต้องเสาะหาจากด้านนอก เพราะว่านอกจากทาง Ferrari ที่เป็นโรงงานแล้วครับ อาจจะไม่ได้มีการผลิตในส่วนของเขาเรียกว่าอะไหล่ชิ้นนี้แล้ว หรือว่าไม่มีสต็อกแล้ว เราก็ต้องไปหาจาก local ด้านนอกนะครับ ทาง sub ต่างๆ ที่เราจะสามารถหามาได้ โดยที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือเราจะต้องเป็นของแท้ออกจากโรงงานเหมือนเดิมนะครับ มาทำรถ Classiche นะครับ เดี๋ยวขอเชิญสู่ด้านนี้ คันนี้เพิ่งทำมาเพิ่งทำเสร็จปีนี้นะครับ อันนี้เป็น 365 GT4 BB 1973 จะพอๆกับคัน 365 Daytona ตรงนั้นที่เราดูกันเมื่อกี้นะครับ แต่นี้จะเป็นอีกโฉมหนึ่งอันนี้จะเป็น 365 GT4 BB นะครับ จะเป็นเครื่อง 12 สูบตัวนี้ คันนี้เพิ่งเสร็จแล้วเพิ่งเสร็จปีนี้นะทำตั้งแต่ปี 2019 3 ปีกับ 4 ปีครับคันนี้ เรียกว่าทำใหม่ทั้งคัน พรมนี้ก็พรมใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เครื่องอยู่ด้านหลังเหมือนกันครับ service ก็จะคล้ายๆคัน F40 ก็คือต้องเป็นยกโซนเนี่ยครับออกมาเพื่อ service เครื่อง ถ้าจริง ๆ แล้วครับในการเปิดฝาโปรงด้านท้ายเพื่อ service เนี่ย จริง ๆ ผมแนะนำต้องเป็นใช้สักสองคนนะครับ ประคองด้านนี้กับประคองด้านนู้นขึ้นมา เพราะฝามีน้ำหนักครับต้องยกขึ้นมาทั้งชิ้นครับตัวนี้ ถ้ามาในส่วนของด้านนี้นะครับ ด้านขวามือของเรานี้จะเป็นในส่วนของ Ferrari 308 นะครับ GTB ถ้าตัวนี้ปีลึกๆก็อยู่ประมาณปี 80 82 83 ประมาณเนี้ยครับ ในส่วนของ 308 ตัวนี้ก็จะเป็น V8 นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ V8 คันนี้ก็ทำภายในใหม่เหมือนกันนี่ทำคันนี้ก็ทำใหม่ทั้งคันนะครับ แล้วก็ตอนนี้คันนี้รอก็คือรอการส่งเรื่องไปที่ Ferrari อิตาลีเพื่อ approve ในส่วนของ Classiche ซึ่งคันนี้ทำคลาสสิกที่เราหมดเลย รถที่นำมาโชว์อยู่ในงาน Classiche นี่คือทำคลาสสิกกับที่ทาง Cavallino Motor อันนี้คันนี้ใช้เวลา 2 ปีครับไม่เยอะ เราก็เก็บรายละเอียดเรื่อยๆ บางทีก็คือมีการนำรถอะครับ รถลูกค้าบางท่านจะมีการนำเข้า maintenance ตามศูนย์อยู่ โดยเป็นประจำอยู่แล้วครับ ในส่วนนี้ก็คือบางคันทำจนสมบูรณ์แล้วก็ค่อยส่งเรื่องไปขอ approve ในส่วนของ Certificate Classiche อีกทีหนึ่งแล้วก็ในส่วนของขวามือนี่จะเป็นตัวค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะครับ เป็นตัว Ferrari 512 ตัวนี้เป็น 512M นะครับ จะเป็นในส่วนของบล็อกเครื่องV12 นะครับ 12 สูบนั่นเองตัวนี้ คันนี้ก็ทำกับทาง Cavallino เหมือนกันครับ Cavallino ดูแลคันนี้อยู่เป็นประจำนะครับแต่ในส่วนของ 512M จะค่อนข้างพิเศษ ความพิเศษของเขาจะเป็นลายข้างๆประตูนะครับ คัน 512 นี้มีสภาพสมบูรณ์ก็มีน้อยนะครับประเทศไทยที่แบบสภาพสมบูรณ์ก็มีน้อยคันแล้วครับ คันนี้สมบูรณ์เลยครับวันนี้ขับใช้งานประจำวันได้ แต่ว่าอาจจะแบบในเรื่องของพวงมาลัยอาจจะต้องใช้แรงนิดนึงครับ ในส่วนของคันนี้เขาเรียกว่า Ferrari 550 Barchetta นะครับ ตัวนี้จริงๆจะเป็นหลังคาจะมีหลังคาเป็นผ้าใบ นะครับ แต่ว่าหลังคาผ้าใบเนี่ยจะไม่ได้เป็นเปิดเหมือนCabriolet ที่แบบเปิดประทุนเปิดอย่างเงี้ยครับ อันนี้จะเป็นการยกทั้งหลังคาออก จริงๆมันเป็นจะมีผ้านะครับ ผ้ามาขึงกับตัวนะครับ จะมีตัวสกรูเนี่ยครับไว้ให้ยึดติดผ้าหลังคา นะฮะแล้วก็จะล็อกด้วยตรงโครงด้านหน้านะครับ ตรงเหนือกระจกมองหลังนะครับ แต่เวลาที่เราจะเปิดประทุนเนี่ยเราต้องยกทั้งผ้าเนี่ยครับออกไปเลย นะครับ แล้วก็มาพับเก็บอยู่ในนี้นะซึ่งจะเปิดทีนึงก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันครับแต่เราก็ต้องใช้ผู้ชำนาญด้วย เพราะว่าผ้าเนี่ยหายาก เพราะว่าเป็นตัวผ้าหลังคาเนี่ยหาค่อนข้างยากแล้วครับ ขอนำสู่วิวัฒนาการจาก 308 นะครับ ในส่วนของรุ่นนี้จะเป็น Ferrari นะครับ 348 คันนี้เป็นสีเหลืองนะครับ ถ้าเกิดนับในยุคนั้นนะครับ สีเหลืองค่อนข้างจะน่าจะน้อยมากที่จะเลือกใช้ส่วนมากก็จะใช้เป็นสีแดง แต่จริงแล้ว Ferrari มีแทบทุกเฉดสีนะครับ แต่วิวัฒนาการในเรื่องของเรียกไฟหน้าขึ้นมาให้ทรงไฟหน้าจะต่างกันนะฮะด้านหน้าจะต่างกันนั้นจะเป็นไฟ pop-up เล็กนี่เป็นไฟ pop-up ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ไฟท้ายนี่จะค่อนข้างดูพิเศษนิดนึงเขาจะมีเหมือนกาดเนี่ยครับบังไฟท้ายไว้ เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มมันเพิ่มดีไซน์เพิ่มลูกเล่นเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง V8 เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปนำไปดูวิวัฒนาการหลังจาก 348 นะครับและขอต้อนรับสู่ Ferrari 355 นะครับ จะเป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก 348 อีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษหน่อย ซึ่งจะเปิดในส่วนของหลังคาได้นะครับ 355 ตอนนี้ครับลูกค้ากลับมานำเข้ามาทำและมา service ค่อนข้างจำนวนค่อนข้างเยอะมากขึ้น ซึ่งเราเห็นได้ว่าการให้ความสนใจของลูกค้าในเรื่องของรถคลาสสิกครับมีค่อนข้างสูงขึ้น และเพิ่มปริมาณมากขึ้น ซึ่งแต่ก่อนนะครับคลาสสิกจะเข้าสู่บริการค่อนข้างไม่ได้เยอะมาก แต่นะพอช่วงหลังๆ พอเริ่มมีกระแสเริ่มมีการเขาเรียกว่าการโชว์รถพวกคลาสสิกเนี่ยขึ้นเรื่อยๆครับลูกค้าให้ความสนใจแล้วเป็นลูกค้าหน้าใหม่ก็มีนะครับ เป็นลูกค้าใหม่ที่เพิ่งได้ครอบครองรถแล้วนำเข้ามา service ในส่วนตัวนี้เป็น 355 Spider นะครับซึ่งเขาจะมีตัวหลังคาแข็งเหมือนกันนะครับแต่เราไม่ได้นำเข้ามาในส่วนของตัวหลังคาแข็ง แต่ที่ศูนย์มีนะครับที่ศูนย์มีให้ชมนะฮะแต่ <laughs> วันนี้ที่งานก็จะนำตัว Spider มาเป็นหลังคาผ้าครับสามารถเปิดได้แต่ตัวนี้ไม่ต้องถอดเหมือนตัว Barchetta นะฮะเรา ถลกมาได้เลย แต่เป็น manual เหมือนกันครับ ตัวนี้ยังไม่ได้แบบเป็น auto ก็ต้องมีการปลดตัว unlock เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะนำไปสู่อีกตัวหนึ่งที่เข้าสู่ Classiche แล้วก็คือ Ferrari 360 นะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับจะเป็น Ferrari 360 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษที่ใช้สำหรับการแข่งก็คือเป็น 360 Stradale Challenge นะครับ ตัวนี้ หาค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ถามว่าขับยากตามแล้วก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าในส่วนของเขาเรียกว่า ความแข็งของตัวรถนะครับ ที่ออกแบบมาเพื่อสำหรับการแข่งขัน ซึ่งจะดูในส่วนของกระจกนะครับกระจกตัวกระจกประตูเนี่ยจะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าเหมือนรถแข่งเลยฮะจะต้องสไลด์เปิดจะไม่เหมือนแบบกด auto ขึ้นลง หรือหมุนมือขึ้นลงนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างพิเศษ เพราะว่าในส่วนของตัว Ferrari อะครับเราจะออกแบบรถมาประมาณ 4 แบบ ก็คือเป็นในส่วนของหลังคาทั่วไปหลังคาแข็งนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของหลังคาที่เปิดประทุนได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของรถแข่ง ที่ทำในโฉมเดียวกันนะครับ แต่เราปรับเปลี่ยนในส่วนของดีไซน์ แล้วก็ในส่วนของเรื่องพละกำลังเครื่องยนต์ แล้วก็ช่วงล่างภายในปรับเปลี่ยนใหม่ครับ เช่นแบบนี้มี 360เดี๋ยวถ้าเป็นรุ่นต่อไปครับจะตัดจาก 360 ก็จะเป็น 430 Ferrari 430 แล้วก็เป็น Ferrari 458 Ferrari 488 นะตอนนี้ก็ สุดอยู่ที่ Ferrari F8 เครื่องยนต์จะพิเศษกว่าตัว360 Stradale ธรรมดา ตัวนี้จะเป็น Challenge Stradale ซึ่งเครื่องยนต์หรือว่าพละกำลังในส่วนของการรีดแรงม้าครับจะให้สูงกว่าตัว 360 Stradale ธรรมดา แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักรถนะครับจะลดน้ำหนักโดยการข้างในจะเป็นพวกคาร์บอนก็คือเป็น lightweight นะครับเบาะทุกอย่างจะเป็น manual หมดเลยครับเป็นการลดน้ำหนักเนี่ยครับการ์ดห้องเครื่องพวกเนี้ย จะค่อนข้างพิเศษกว่า คันนี้ก็ทำที่เรานะครับ คัน 360 ตัว Challenge คันนี้ก็ ทำอยู่ที่ Ferrari Cavallino เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ครับในส่วนของงานของเราครับที่นำไปดูแต่ละคันเนี่ยก็คือล้วนแล้วแต่เป็นรถที่ทำ Classiche กับทาง Cavallino Motor นะครับแล้วก็นำมาโชว์ให้ทุกท่านได้ดู ในส่วนของงาน Ferrari Classiche ครับที่จัดที่ Central World เนี่ยฮะจะ หมดวันที่ 23 ของเดือนนี้นะครับหากลูกค้าท่านใดก็สามารถเข้ามาดูได้นะสนใจก็สามารถมาที่ Central World ได้นะครับอยู่ที่ชั้น1นะครับก็สามารถมาเดินเล่นลองมาดูความคลาสสิกมนต์ขลังของเจ้าหมาลำพองนะครับก็ถ้ามีลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากจะนำ Ferrari ของท่านนะครับเข้ามาทำ Classiche ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Cavallino Motor นะครับก็เรายินดีให้บริการครับผมสวัสดีครับ